บุญในทางศาสนา บุญในทางพุทธศาสนาคือการละบาป เมื่อละบาปแล้วมันก็ไม่มีบาป ไม่มีบาปมันก็ไม่ร้อนไม่ร้อนมันก็เย็น จิตที่สงบแล้วนั้นจึงว่าเป็นกุศลจิต ไม่คิดโมโหมันก็ผ่องใส ผ่องใสด้วยวิธีอะไรก็ให้โยมรู้จักว่า แม้วันนี้น่าใจมันดุเหลือเกิน ไปมองดูอะไรแม้แต่จะมองดูถ้วยในตู้ มันก็ไม่สลายอยากจะทุบมันทิ้งให้หมดทุกใบเลย ไปดูอะไรก็ไม่ชอบใจไปเสียทั้งนั้น ดูใครดูเป็ดดูไก่ดูสุนัขดูแมวไม่ชอบใจ แม้แต่พ่อบ้านพูดขึ้นมาก็ไม่ชอบใจ เมื่อดูในใจของเราก็ไม่ชอบใจของเรา ทีนี้ก็ไม่รู้จะไปอยู่ตรงไหนแล้วล่ะ ทำไมมันถึงได้เกิดความร้อนอย่างนี้ นั่นแหละที่เรียกว่าคนหมดบุญล่ะ เดี๋ยวนี้เรียกคนตายว่าคนหมดบุญแล้ว ไม่ใช่อย่างนั้น คนที่ไม่ตายแต่หมดบุญมีเยอะ คือคนที่ไม่รู้จักบุญ ใจมันเป็นแต่บาปอยู่อย่างนั้น จึงสะสมแต่บาปอยู่ โยมไปทำความดีก็เหมือนโยมอยากได้บ้านสวยๆ จะปลูกบ้านแต่ไม่ปรับที่มันเสียก่อน เดี๋ยวบ้านมันก็จะพังเท่านั้นเองใช่ไหม สถาปนิกไม่ดีนี่อันนี้ก็ต้องทำเสียใหม่ พยายามใหม่ให้เราดูของเรานะ ดูข้อบกพร่องของเราดูกายดูวาจาดูใจของเรา กายเรานี่ก็มีอยู่แล้ววาจาก็มีอยู่แล้ว ใจก็มีอยู่แล้ว ลัวจะไปหาที่ปฏิบัติที่ไหนเล่า ไม่ใช่มันหลงหรือนี่จะไปหาที่ปฏิบัติอยู่ในป่า วัดป่าพงสงบเรอไม่สงบเหมือนกัน ที่บ้านเรานั่นแหละมันสงบ ถ้าเรามีปัญญา ที่ไหนที่ไหนมันก็สบายมันสบายทั้งนั้น โลกทั้งหลายเขาถูกต้องของเขาหมดแล้ว ต้นไม้ทุกต้นมันก็ถูกต้องตามสภาพของมันแล้ว ต้นยาวก็มีต้นสั้นก็มีต้นที่มันเป็นโพรงก็มี สารพันอย่างของเขาเป็นของเขาอยู่อย่างนั้น มีแต่ตัวเรานั่นแหละไปคิดเพราะไม่รู้เรื่อง เฮ้ต้นไม้นี่มันยาวไปไอ้ต้นนี้มันสั้นไป ไอ้ต้นนี้มันเป็นโพรงต้นไม้หน้าเขาอยู่เฉยๆเขาสบายกว่าเรา ฉะนั้น จึงไปเขียนคำโคลงไว้ที่ต้นไม้ดีกว่า ให้ต้นไม้มันสอนเราได้อะไรบ้างหรือไม่ล่ะ มาวันนี้ได้อะไรที่ต้นไม้ไปบ้างไหม ต้องเอาให้ได้สักอย่างหนึ่งนะต้นไม้หลายต้น มีทุกอย่างที่จะสอนเราได้ อย่างนี้เรียกว่าธรรมะมันมีอยู่ทุกสภาพตามธรรมชาติทุกอย่าง ให้เข้าใจนะอย่าไปติเสียว่ารูมันลึก เข้าใจไหมให้วกมาดูแขนของเราสิ อ้อแขนของเรามันสั้นอย่างนี้ก็สบาย เมื่อจะตรวจก็ให้รู้ว่ามันไม่ดีอย่างไร อย่าไปว่าแต่ว่ารูมันลึกให้เข้าใจเสียบ้างอย่างนั้น บุญกุศลใดๆที่เราทำให้มันมีไว้ในใจแล้วนั่นละมันเลิศ ที่ทำบุญกันวันนี้ก็ดีแต่ว่ามันไม่เลิศ จะสร้างวัตถุอะไรถาวรก็ดีแต่ว่ามันไม่เลิศ ถ้าสร้างใจให้เป็นบุญนั่นแหละมันจึงเลิศ มานั่งที่นี่ก็สบายกลับไปบ้านก็สบาย ให้มันเลิศให้มันเป็นบุญไว้นะอันนี้มันเป็นเพียงตัววัตถุ เป็นกะพี้ของแก่นแต่ว่าแก่นมันจะมีได้ก็ต้องอาศัยกะพี้ มันเป็นเสียอย่างนั้นแก่นมันต้องอาศัยกะพี้มีกะพี้จึงมีแก่น ให้เข้าใจอย่างนั้น ทุกอย่างก็เหมือนกันฉันนั้น ฉะนั้น ถ้าเรามีปัญญาแล้ว มองดูที่ไหนที่ไหนมันก็จะเห็นธรรมะทั้งนั้น ถ้าคนขาดปัญญาแล้วมองไปเห็นสิ่งที่ว่าดี มันก็เลยกลายเป็นไม่ดี ก็ความไม่ดีมันอยู่ที่ไหนมันก็อยู่ที่ใจของเรานี่แหละ ตามันเปลี่ยนจิตใจมันก็เปลี่ยนอะไรอะไรมันก็เปลี่ยนไปทั้งนั้น สามีภรรยาเคยพูดกันสบายๆเอาหูฟังได้ อีกวันหนึ่งใจมันไม่ค่อยดีใครพูดอะไรมันก็ไม่เข้าท่า ไม่รับทั้งนั้นมันไม่เอาทั้งนั้นแหละใช่ไหม ใจมันไม่ดีใจมันเปลี่ยนไปเสียแล้ว มันเป็นเสียอย่างนั้น ฉะนั้น การละความชั่วประพฤติความดี จึงไม่ต้องไปหาที่อื่นถ้าใจมันไม่ดีขึ้นมาแล้ว อย่าไปมองคนโน้นหรือไปว่าคนโน้นว่าคนนี้ ให้ดูใจของเราว่าใครเป็นผู้พูดอะไรทำไมมันถึงเป็นอย่างนี้ จิตใจทำไมมันเป็นอย่างนี้ นี่ให้เข้าใจว่าลักษณะทั้งหลายนี้มันไม่เที่ยง ความรักมันก็ไม่เที่ยง ความเกลียดมันก็ไม่เที่ยง อะไรอะไรมันก็ไม่เที่ยงทั้งนั้น มันเที่ยงก็เพราะมันเป็นของมันอยู่อย่างนั้น เห็นเท่านี้ก็เห็นแก่นของธรรมะคือสัจธรรม อันนี้ถ้าเรามาฮื้อกันบ่อยๆค่อยๆทยอยไป อุปาทานก็จะน้อยไปน้อยไปอย่างนี้แหละ ความรักนี้ฉันก็ไม่ติดใจความชั่วฉันก็ไม่ติดใจ อะไรอะไรฉันก็ไม่ติดใจทั้งนั้นอย่างนี้จึงจะเรียกว่าไม่เชื่ออะไรทั้งนั้น เชื่อสัจธรรมอย่างเดียวรู้ธรรมะเท่านี้ก็พอแล้วโยม จะไปดูที่ไหนอีกเล่า